คำทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับภาพรวมดวงชะตา ของคนที่เกิดในปีกุน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือน สิบสอง นักษัตร ประจำเดือนกันยายน ซึ่งเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงชะตาในรอบปี ที่จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี ซึ่งดวงจะเปลี่ยนครั้งใหญ่เพื่อไปสู่ศักราชใหม่ หรือว่าปีใหม่ที่เป็นรอบการเปลี่ยนดวงประจำปีครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้หลายดวงชะตาจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างแล้ว เพราะว่าดวงรอบปีจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับภายในวันสองวันนะครับ มันจะเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้แล้ว อย่างต่ำก็ สองถึงสาม เดือนล่วงหน้า ก็เริ่มทยอยปรับเปลี่ยนจนมาชัดเจนเอาในวันเปลี่ยนศักราชใหม่ หรือว่าวันขึ้นปีใหม่นั่นเองครับ และเดือนเก้านี้ก็นับว่าดวงเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านด้วยกันครับ เรามาดูกันว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร จะเปลี่ยนเป็นดีขึ้นหรือว่าแย่ลงด้านไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายน จะเป็นเดือนของการพลิกฟื้นดวงชะตาในหลายด้านด้วยกันครับ เป็นระยะที่ดวงเกิดการเปลี่ยนแปลงจากจุดต่ำสุดกลับมาดีขึ้นอีกรอบ เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่สำคัญครับ ที่อยากจะให้จับตาดูให้ดีๆ ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างกับดวงชะตา ซึ่งระยะแรกเริ่มของการเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มจากเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปครับ ตลอดไปจนถึงสิ้นปี หมายความว่าอีก สามถึงสี่ เดือนที่เหลือจากนี้ จะเป็นช่วงของดวงปรับเปลี่ยน ย้ายฐานดวงใหม่ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในดวงชะตาในหลายด้านด้วยกันครับ อย่างที่เห็นเด่นชัดและเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อนเพื่อน ก็คือทางด้านดวงการเงินครับ เรียกว่าเป็นจุดพลิกชะตาที่สำคัญ ดวงพ้นเคราะห์ พ้นจุดต่ำสุดขึ้นมา นับจากจุดนี้เป็นต้นไป ดวงการเงินจะดีวันดีคืน หยิบจับทำอะไรก็เป็นได้เงินได้ทอง ทำมาค้าขึ้น มีรายได้ มีเงินเข้ามาหลายทิศทาง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องครับ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป เงินทองจะเข้ามามากมาน้อย ก็จะมาแบบไม่ติดขัด แต่ส่วนใหญ่จะได้มากกว่าเดือนก่อนเยอะทีเดียวครับ ดวงการเงินดีวันดีคืนแบบนี้ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นดวงก็จะเปลี่ยนอย่างชัดเจน เพื่อรับกับศักราชใหม่ หรือว่าปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนครับ เพราะดวงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้ง บางทีมันก็ใช้เวลาไม่นานครับ แค่ หนึ่งถึงสอง เดือน ก็เริ่มจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่บางจังหวะบางขณะก็อาจจะนานกว่านั้น คือ สามถึงสี่ เดือนก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่รอบของมันว่าจะมาช้ามาเร็ว แต่ว่ารอบนี้จะเปลี่ยนเร็วหน่อยครับ คือนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จากเดือนเก้าไปจนถึงเดือนสิบสอง สิ้นปีพอดี ก็ประมาณ สาม เดือนจากนี้ครับ ดวงมันจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเดือนที่เหลือ สาม เดือนนี้ ไปชัดเจนเอาในเดือนสิบสอง หรือว่าสิ้นปีครับ ภาพรวมดวงการเงินเดือนนี้จึงเป็นไปในทางที่ดีจนถึงดีมากทีเดียวครับ จะหมุนเงินใช้จ่ายได้คล่องตัวดีมาก มีเงินเหลือมาใช้หนี้ใช้สิน ใช้จ่ายเรื่องที่จำเป็น สิ่งที่อยากได้อยากทำก็จะได้สมปรารถนาครับ และเงินทองยังจะเข้ามาดี หากคุณมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดครับ ที่ไม่ได้อยู่กับที่นานๆ เพราะว่าเดือนนี้จะมีเหตุการณ์ให้คุณจะต้องเคลื่อนที่ต้องออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่งครับ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แต่ไปแล้วก็ดีนะครับ ไปแล้วจะมีโชคตามมา เดินทางเคลื่อนที่บ่อยๆ เงินทองมันก็จะหมุนเวียนเข้ามา ไหลเข้ามาเยอะมากขึ้นครับ ถ้าใครช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย ก็ลองหาเรื่องเดินทางไปที่ไหนสักแห่งครับ หรือจะไปหลายๆที่ก็ได้ก็ยังดีครับ การเคลื่อนที่บ่อยๆ จะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทอง ที่จะหมุนเวียนเข้ามาคล่องตัวดีมากขึ้นครับ ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ และจะพบกับเรื่องดีๆเกิดขึ้น เดือนนี้ดวงการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นครับ มีเงินมีทองเข้ามาเยอะทีเดียว หยิบจับอะไรก็เป็นได้เงินดีไปหมด ได้ค่าตอบแทน ได้อะไรดีๆกลับมาอย่างคาดไม่ถึงครับ เพราะเนื่องมาจากดวงโชคลาภที่สัมพันธ์กันดีกับดวงการเงิน นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป คุณจะโชคดีเรื่องเงินครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งโชคเรื่องเงินรอบนี้ก็จะมาได้สองลักษณะครับ คือเกิดจากการกระทำของคุณเอง จากงานที่ทำ จากธุรกิจการค้า จากการลงทุนลงแรง ซึ่งเกิดจากการกระทำล้วนๆครับ ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มาก ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยครับ และอีกด้านจะเป็นด้านโชคลาภที่ได้มาแบบไม่ต้องออกแรงมาก หรือว่าลงทุนลงแรงนิดหน่อย ก็ได้กลับคืนมาแบบดีเกินคาดครับ อย่างประเภทลาภลอย เสี่ยงโชค ถูกรางวัล นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป มันจะมีให้เห็นบ่อยขึ้นครับ ทั้งโชคใหญ่ ลาภก้อนใหญ่ ของขวัญ ของรางวัลต่างๆ คุณมีสิทธิ์จะได้สูงทีเดียวครับ ก็นับว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับสำหรับคุณ เพราะดวงการเงินกลับมาดีขึ้นแล้ว พ้นช่วงตกต่ำ ช่วงลำบากมาแล้ว ต่อไปเงินทองก็จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ และดวงการเงินกับโชคลาภก็จะดีเด่นขึ้นเรื่อยๆ นับจากจุดนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ ใครที่มีปัญหาหนี้สิน เงินทองไม่พอใช้ หรือว่ามีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ชักหน้าไม่ถึงหลัง การเงินติดขัด หาเงินยาก นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ปัญหาเรื่องเงินก็จะคลี่คลายลง จะมีทางออกทางแก้ไขที่ดีเข้ามา มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูล ให้รอดพ้นจากความยากลำบากในครั้งนี้ไปได้ในที่สุดครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ระยะนี้ก็ตีได้สองความหมายครับ สองเหตุการณ์ด้วยกัน ก็แล้วแต่ว่าดวงใครจะเจออย่างไหนมากกว่ากันครับ ซึ่งดวงการงานกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป จนถึงสิ้นปี การงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ที่จะมีผลต่ออนาคตต่อจากนี้ครับ อย่างตีความหมายแรก คือดวงมีเกณฑ์จะต้องเคลื่อนที่ จะต้องเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานโดยตรงครับ จะไม่ได้นั่งอยู่กับที่นานๆ จะมีหน้าที่งานใหม่ๆเข้ามา ให้คุณรับผิดชอบ ลักษณะก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ ออกไปพบปะผู้คน ติดต่อเจรจา เรื่องงาน เรื่องธุรกิจการค้า หรือการลงทุน อย่างใดอย่างหนึ่งครับ ส่วนอีกความหมายตีความได้ว่า การเปลี่ยนแปลงรอบนี้ คือการปรับเปลี่ยน โยกย้าย เปลี่ยนงาน ลาออก ตกงาน สมัครงานใหม่ ไปทำธุรกิจส่วนตัว ไปรับงานอิสระ เป็นฟรีแลนซ์ หรือไปเป็นนายหน้า เป็นตัวแทน ทั้งหมดทั้งมวลก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องอีก สองถึงสาม เดือนจากนี้ครับ ก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีครับ ส่วนเรื่องว่าจะเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลง เรื่องนี้อาจจะตอบไม่ได้ทุกคนนะครับ มันขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคน ว่าเปลี่ยนแล้วจะดีไหม เพราะต้องดูด้านอื่นๆประกอบด้วยนะครับ ถ้าจะดูให้รู้กันจริงๆ ก็ต้องดูแบบเจาะลึกวันเดือนปีเกิดครับ และถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้แบบลึกๆ ก็ทักมาเช็คดวงกันได้ครับ โดยการเพิ่มเพื่อนที่ขึ้นด้านล่างนี้ ค่าดูก็ไม่แพงนะครับ ลองทักมาสอบถามกันดูได้ครับ สรุปแล้วดวงการงานกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับ ถ้าไม่ต้องเดินทางเยอะขึ้น ก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้าย เปลี่ยนงาน เปลี่ยนแผนก ย้ายที่ทำงาน รวมถึงยังมีโอกาสย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ ในบางกรณี ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นในระยะ สองถึงสาม เดือน นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ระยะนี้ฝากเตือนในเรื่องสุขภาพไว้หน่อยนะครับ ใครที่มีโรคเกี่ยวกับความดัน โรคหัวใจ หลอดเลือด หรือว่าโรคเกี่ยวกับตา ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพให้ดี อย่าให้อาการกำเริบขึ้นบ่อยๆ ไม่ส่งผลดีครับ โดยเฉพาะคนที่อายุมากก็ยิ่งต้องระวัง เพราะช่วงนี้ร่างกายอาจจะอ่อนแอ ทำให้โรคเก่ากำเริบได้ ก็ควรหันมาดูแลตัวเองให้ดีครับ ทั้งการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอ ออกกำลังกายเป็นประจำ ออกแบบเบาๆนะครับ ไม่ต้องหนัก เพราะคนที่เป็นโรคเหล่านี้ อย่าให้หัวใจมันเต้นเร็วเกินไป หรือทำงานหนักเกินไป จะไม่ส่งผลดีต่อร่างกายครับ การออกกำลังกายก็ไม่ควรวิ่งไกลๆครับ แค่เดินยืดเส้นยืดสาย เดินวันละกิโลก็เหลือกินแล้วครับ ก็ฝากเตือนกันไว้สำหรับคนที่เป็นโรคเหล่านี้ครับ ต้องดูแลให้ดี เพราะอาการมันอาจจะกำเริบขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ